ต่อไปหลักการและจุดประสงค์ในการใช้ present perfect นะคะ ว่าผู้พูดเวลาจะพูดเนี่ยมีจุดประสงค์มีหลักการที่จะใช้ยังไง เวลาเราจะใช้ present perfect เราจะใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจบไปไม่นาน หรือว่าเพิ่งจบลงมาใหม่ๆเลยนะคะ เสร็จเสร็จแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะ มักจะมีคำว่า just already หรือคำว่า yet นะคะในประโยคนะ ซึ่งเวลาเราทำข้อสอบพวกแกรมมาพวกนี้ ถ้าเราเห็นคำเหล่านี้ just already นะคะ หรือว่าเห็นคำว่า yet เนี่ย ก็คือให้เดาได้เลยว่าประโยคเหล่านั้นอยู่ใน tense ที่เรียกว่า present perfect นะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ Has the bus arrived yet? Has the bus arrived yet? Has the bus arrived yet? นะคะ รถบัสมาถึงหรือยังนะคะ สังเกตไหม the bus ประธานเป็นอะไรคะ เอกพจน์นะคะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจึงใช้อะไรคะ has นะคะ มาผันตามประธานเป็นเอกพจน์นะคะ และก็ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ดังนั้นเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์ แล้วก็ has จะต้องสลับตำแหน่งกันโดยเอา has มาวางไว้ด้านหน้าประโยคนะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สอง Delina has just informed us where to join the party tomorrow. Delina has just informed us where to join the party tomorrow. เดลิน่าเพิ่งแจ้งเราว่าพรุ่งนี้จะให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ได้ที่ไหนนะคะ ในที่นี้เป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่านะคะ ซึ่งเมื่อเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประธานคืออะไรคะ เดลิน่านะคะ เดลิน่านะ ก็เลยจะต้องมาวางไว้ด้านหน้าประโยคนะคะ แล้วใช้ Has นะคะ ผันตามประธาน ซึ่ง Delina ก็เป็นคนคนเดียว มีอยู่แค่คนเดียว ประธานเป็นเอกพจน์ จึงใช้ has นะคะ แล้วก็มีคำที่ระบุบ่งชี้ว่ามันเพิ่งเหตุการณ์นั้นมันเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้ เพิ่งบอกเมื่อกี้นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็เลยเห็นมันมีคำนี้อยู่ค่ะ just นะคะ เดลิน่าเพิ่งแจ้งนะคะ เพิ่งแจ้งเมื่อกี้นี้อะไรอย่างเงี้ยว่าพรุ่งนี้จะให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ได้ที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูหลักการหรือว่าจุดประสงค์นะคะในการใช้ present perfect นะคะ แบบที่สองกัน นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็มีผลจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตแล้วยังคงสภาพอยู่จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคำว่า since คำว่า for หรือคำว่า ever นะคะ อยู่ในประโยคนะคะ ส่วนมากจะเจอในข้อสอบบ่อยนะคะ พวกคำว่า since for ever นะคะ ดูที่ตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะ I've known him for two years. ดูที่ตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะ I've known him for two years. ฉันรู้จักเขามาสองปีแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่าเรารู้จักตั้งแต่อดีตมาแล้วนะคะ ตั้งแต่อดีตเนี่ยก็รู้จักกันจนปัจจุบันนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่นะคะ มาเป็นระยะเวลาสองปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือคำที่บ่งชี้นะคะ คำที่บ่งชี้ว่านี่คือ present perfect นะคะ แล้วก็มี I've นะคะ ตรงนี้คุณครูคุณครูอ่านว่า I've นะคะ ซึ่งย่อมาจากอะไรคะ I have นะคะ I have นะคะ ในที่นี้ประธานนะคะเป็น I ก็ต้องผันตัว verb to have โดยใช้ have นะคะเข้ามา I have I have known him for two years นะคะ อ่านแบบนี้ก็ได้นะคะ ฉันรู้จักเขามาตั้งแต่อดีตและจนเรื่อยมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะคะ เป็นระยะเวลา สอง ปีละ ก็ยังรู้จักกันอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าเลิกรู้จักกันนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ Elena has lived here ever since. Elena has lived here ever since. Elena อยู่ที่นี่มาตั้งแต่บัดนั้นนะคะ จนถึงบัดนี้เอลิน่าก็ยังอยู่อยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ตั้งแต่อดีตอยู่มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะคะ เอลิน่านะคะ ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นจึงใช้ผัน ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นจึงใช้ has จับคู่กัน ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้น verb to have ที่ใช้ก็คือ has นะคะ เรามาดูที่สถานการณ์ที่ สาม นะคะ เราจะใช้ present perfect เพื่อใช้บอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาช่วงใดช่วงหนึ่งในชีวิตนะคะ ส่วนมากจะมีคำว่าอะไรคะ never แปลว่าไม่เคยนะคะ ever แปลว่าเคยนะคะ once ครั้งหนึ่งนะคะ twice สองครั้งนะคะ คำว่า never ever once twice นะคะ จะเป็นคำที่ใช้บอกถึงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราเคยทำหรือประสบพบเจอมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นๆนะคะ หรือบางทีก็จะมีคำว่า been นะคะ ก็จะมีคำว่า been เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งคำว่า been ก็มีความหมายแปลให้ได้ feel ก็คือแปลว่าเคยนะคะ ดูที่ตัวอย่างแรกนะคะ Have you ever been to London? คุณเคยไปลอนดอนไหมนะคะ ซึ่งเป็นประโยคอะไรคะเนี่ยคำถามนะคะ นี่คือประโยคคำถามนะคะ สังเกตจากว่ามีอะไรคะ question mark ค่ะ แล้วก็มี have นะคะ อยู่ด้านหน้าของประโยคนะคะ ซึ่งมันสลับตำแหน่งกับอะไรคะ ประธานนะคะ Have you ever been to London? Have you ever been to London? มีคำว่า ever เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณเคยไปลอนดอนไหมนะคะ ถามถึงประสบการณ์ของคุณในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ว่าตัวคุณเคยไปลอนดอนหรือเปล่านะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Stephanie has been to China twice. Stephanie has been to China twice. Stephanie เคยไปที่ประเทศจีนสองครั้งนะคะ สังเกตนะคะนี่คือประโยคอะไรคะ บอกอะไรคะ ประโยคบอกเล่านะคะ โดยที่ Stephanie นะคะ เป็นอะไรคะ ประธานนะคะ ประธานเอกพจน์มีแค่คนคนเดียวคือ Stephanie ให้ใช้ has นะคะ ตามหลังประธานนะคะ ซึ่งนี่ค่ะ มีคำว่า been เกี่ยวข้องด้วย คำว่า been หมายถึงอะไรคะ ถ้าใช้ใน present perfect แปลว่าเคยนะคะ ครูขอเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นคือ present perfect นะคะ มักจะเน้นถึงผลของการกระทำนะคะ ดูที่ผลของการกระทำตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็ผลมันเป็นอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Have you ever seen Avenger? Have you ever seen Avengers? แล้วก็อีกประโยคนึงนะคะ Did you see Avengers? นะคะ ประโยคแรกเนี่ยเราดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะว่ามันอยู่ในโครงสร้างของ present perfect นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยคำถามนี้ Have you ever seen Avengers ก็คือถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยหรืออดีตที่ผ่านมาหรือเมื่อกี้นี้หรือเอ่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยคุณได้ดู Avenger หรือยังนะคะ คุณเคยดู Avenger หรือยังนะคะ ถามถึงผลว่าดูแล้วมันเป็นยังไง คือผู้ผู้ถามเนี่ยเกิดความมีจุดประสงค์เพื่อถามเพื่อแบบมีความคาดหวังอะค่ะว่าจะได้รับคำตอบว่าดูแล้วมันเป็นยังไง เคยดูหรือยัง คุณเคยดูหรือยังนะคะ แต่ถ้าผู้ถามถามโดยขึ้นต้นประโยคคำถามว่า Did you see Avengers? Did you see Avengers? นั่นก็คือคุณไปดู Avenger แล้วใช่หรือไม่ คุณไปดู Avenger ใช่หรือไม่ การตอบก็จะตอบเป็นยังไงคะ ตอบแค่ใช่ ฉันไปดูหรือไม่ฉันยังไม่ได้ไปดูอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ก็คือการถามคำถามโดยขึ้นต้น did เนี่ยก็เลยกลายเป็นไม่ได้ถามเพื่อเน้นถึงผลของการกระทำ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้พูดต้องการมีจุดประสงค์ที่จะพูดถึงว่าอยากทราบว่าผลของการกระทำนั้นน่ะที่ที่ผ่านมาจนถึงดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนี้มันมีผลอย่างไรเนี่ยก็จะใช้คำถามในโครงสร้างแบบ present perfect มากกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนนะคะ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านทบทวนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน pause ไว้ก่อนได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาถามคุณครูได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะ อย่าลืมค่ะ สุดท้ายค่ะ practice make perfect ยิ่งฝึกยิ่งเก่งค่ะ